ตามให้ดีอ่ะตามให้ดี โอ้ครกพังแล้วสิเนี่ยเอาใส่ลงไปก่อน หนูจ๋าเอาใส่ลงไป ครกลอยแล้วเหรอเดี๋ยวสิมันติดง่ามนิ้ว มันติดง่ามนิ้วทำไมมันออกไปเลย เอาใส่ลงไปก่อนเหรอใส่ลงไป ใส่ลงไปใส่ลงไปติดข้างง่ามนิ้ว เอาใส่ให้หมดเลยแล้วตาม
ตั้งใจตั้งใจ
พี่นาช้อนน้อยให้
ตั้งใจตั้งใจ ละเมียดมากค่ะลูกสาว
ทำแบบผู้ใหญ่เขาจะรู้ อ่ะ ช้อนทำแบบพี่แอนอย่างนี้ใช่ไหมคนอย่างนี้ใช่ไหมคะ คนอย่างนั้น
คนๆด้วย
เดี๋ยวพี่แอนทำนะ
โอ้โหโอ้โหกี้วิกกี้ตำอะไรลูก วันนี้วิกกี้ทำอะไรให้ daddy กินนะเปล่า อือหือ